สวัสดีครับ อยู่เพชรบูรณ์แต่ยังไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ อำเภอวิเชียรนะครับ เอาถ้ามาถ้ามาเพชรบูรณ์ก็ต้องแวะหาซื้อของสักหน่อยหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ตลาดโรงเกลือ จะอยู่ที่ศรีเทพวิเชียรอยู่ระหว่างกลางนะครับ ขาขึ้นกรุงเทพนะครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ นี่ของเยอะแยะนะครับ ถ้า จะไป เขาค้อไปเที่ยวเขาค้อไปอะไรต่อเงี้ยนะครับ ก็ ถ้าขาดเหลืออะไร มีทุกอย่างนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะมาแวะซื้อก่อน แล้วก็ค่อยขึ้นไปเที่ยวก็ได้นะครับ ถ้ามีอะไรขาดเหลือมาแต่ตัวก็ได้นะ แบบเสื้อผ้าก็มาหาข้างหน้าของใช้แคมปิ้งอะไรต่างๆนะครับ ก็มาหาข้างหน้าได้ ครับ ขับแต่รถมาเลยนะครับ แล้วก็หาซื้อเอาที่ตลาดโรงเกลือนะครับ แล้วค่อยขึ้นไปเที่ยวเขาค้อภูทับเบิกเนาะนะครับ นี่ ตลาดโรงเกลือ เสื้อผ้าก็เยอะแยะ ของใช้ของ ของใช้เครื่องมือมีทุกอย่าง นี่ก็เดินดูไปเรื่อยแหละว่า จะซื้ออะไรได้บ้าง ของเยอะของเยอะเนี่ยนี่ประมาณสิบ สิบเอ็ดโมงนะ ก็ ร้านเปิดเกือบหมดแล้วนะครับ แล้วก็มาเดินซื้อซื้อข้าวซื้อของก่อนนะครับ ถ้ามีตังก็มาซื้อข้างหน้านะไม่ต้องเตรียมมาจากบ้าน โรงเกลือนะครับโรงเกลือเพชรบูรณ์นะโรงเกลือวิเชียรบุรี นี่ของเล่นทั้งนั้นเลย นี่ก็ คิดถึงไดมอนด์เลย ราคาก็ ในระดับหนึ่งไม่ถูกไม่แพงเท่าไหร่นะครับ <coughs> มาเจอรองเท้ามือสอง นี่สวยไหมสวยไหม นี่ สองร้อยสองร้อยนี่ตลาดโรงเกลือวิเชียรบุรี วิเชียรบุรีศรีเทพ เนี่ยรองเท้าสวยๆเยอะเลย ถ้ามาจากกรุงเทพนะก็คือ มาแต่ตัวเลยเอาตังค์มาซื้ออย่างเดียว จะไปเที่ยวเขาค้ออะไรเนี่ยมันมี ของใช้ทุกอย่างเลยในตลาดโรงเกลือ มาแวะได้เลย เลยสี่สี่แยกศรีเทพมาไม่ไกลหรอกนะครับจะอยู่ขวามือนะครับ เนี่ยมาแวะได้สีตลาดโรงเกลือ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้ถ้ามี อยากจะเหมาไปเยอะๆเหมือนกันนะเนี่ย หลายๆคู่เลย รองเท้าเยอะมาก ของเยอะเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มีหมด นี่ครับได้รองเท้ามาคู่ละสองร้อยสวยมากฟิลลี่ของแท้ด้วยนะ ไม่รู้แท้ไม่แท้ แต่ว่าใส่ลุยน้ำใส่อะไร ก็ไม่เสียดายนะครับสองร้อยสวยมาก รองเท้าคู่ละสิบบาท